การซื้อโฆษณาใน Facebook กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงชื่อเรียกของวัตถุประสงค์ ซึ่งน่าจะกระทบกับคนที่ซื้อโฆษณาแล้วอาจจะงงๆนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้ผมเลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอแนะนำตัวอีกครั้ง ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุล วันนี้ครับผมจะมาเล่าถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทาง Facebook เรียกว่าเป็นการอัปเดต ชื่อเรียกวัตถุประสงค์ของตัวจัดการโฆษณา ภาษาอังกฤษเรียกว่า Ad Manager ซึ่งไม่ต้องตกใจไปนะครับ มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบรุนแรงต้องเรียนรู้อะไรใหม่ ไม่ใช่ขนาดนั้น อะไรที่คุณทำอยู่แล้วไม่ต้องแก้ไขใดๆทั้งสิ้นครับ รวมไปถึงถ้าคุณมีแคมเปญในรูปแบบเดิมก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนนี้เนาะ คุณสามารถ duplicate คือ copy มัน cloning ขึ้นมา แล้วก็ทำการแก้ไข ทำแคมเปญเหมือนเดิมได้ถึงภายในสิ้นปี 2021 นี้ หัวใจหลักๆนะครับของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คือการ grouping ใหม่ ใช้คำว่า grouping ใหม่คือการจัดกลุ่มใหม่ของวัตถุประสงค์ในการโฆษณา จากเดิมครับ Facebook มีทั้งหมด 11 วัตถุประสงค์ โดยที่แบ่งเป็น 3 แกนนะครับ แกนแรกก็คือแกน awareness จะมีวัตถุประสงค์ที่ชื่อว่า brand awareness กับ reach นะครับ ถ้าใครเคยเรียนกับผมหรือว่าผมพูดในหลายหลายคลิปแล้วนะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ brand awareness จะเน้นถึงการพฤติกรรมในการจดจำแบรนด์ของผู้คน ในขณะที่ reach คือเน้นปริมาณของผู้คนที่จะเห็นโฆษณานี้ กลุ่มที่ 2 เรียกว่ากลุ่ม consideration นะครับ มีเรียกว่า traffic engagement apps install นะครับ video views lead generation แล้วก็ message นะครับ คลิกไปที่ messenger กลุ่มที่ 3 เราเรียกว่า conversion ครับ conversion จะมี 3 เรื่องด้วยกันก็คือ conversions catalog sales store traffic นะครับ ของเดิมเป็น 11 ของใหม่ Facebook จัดเป็น 6 objective ครับ 6 objective เนาะ ต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวผมเล่าให้ก่อนนะว่าเขาจัดเป็น objective อะไรบ้าง แล้วผมจะบอกความหมายที่แท้จริงแล้วกันนะว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ข้อแรกก่อนนะครับ objective awareness จากเดิมที่เป็น brand awareness กับเป็น reach รวมกันนะครับ จากเดิมเป็น brand awareness กับเป็น reach ใช่ไหมรวมกันเรียกเป็น objective เดียวคือคำว่า awareness เนาะอันนี้ไม่ยาก awareness นี่ 1 แล้วนะครับ 2 objective ที่เป็น traffic นะครับ ก็เก็บเอาไว้เรียกว่าเป็น traffic เหมือนเดิม มี awareness มี traffic เอาอันง่ายๆก่อนนะ จะได้เก็บชื่ออันที่มัน grouping ซับซ้อนนิดนึงไว้ทีหลังนะครับ อันที่ 3 เรียกว่าจากเดิมเรียกว่า app install นะครับ ของใหม่จะเรียกว่า app promotion สามอย่างนี้เข้าใจง่ายเนาะ awareness traffic app install เปลี่ยนเป็น app promotion ไม่ยาก ทีนี้มาดู 3 อย่างหลังกันนะครับ 3 อย่างหลังหลักๆเลยนะครับ จะมีคำว่า engagement leads และก็ sales Engagement รวมอะไรบ้างนะครับ ของเดิมเนี่ย engagement จะมีคำว่า engagement video view message แล้วก็ conversion นะครับ conversion เขาก็นับด้วยว่า conversion บางอย่างจะอยู่ในกลุ่มของ engagement ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับเขามีการเรียกว่ามองพฤติกรรมกลับข้างกันนะครับ คือมองว่า engagement ของเดิมที่เป็นแบบ like ment share อะไรเงี้ยกับ video view มองว่าเป็นคนละก้อน ตอนนี้เขามองว่ามันเป็นก้อนเดียวกัน รวมไปถึงการทักแชทนะครับ การทักแชทใน Messenger เนี่ยมันจะมีทักแชท2แบบ คือทักเพื่อแชท กับทักเพื่อซื้อ เขาเลยมีการ split ครับว่า message เนี่ยเขาขอแยกนะ message ที่เป็นทักเพื่อแชทเนี่ยจะรวมอยู่ในกลุ่ม engagement สรุปว่า objective ที่ชื่อว่า engagement ในรูปแบบใหม่นั้น จะรวมสิ่งที่เรียกว่า engagement แบบเดิม video view message แล้วก็ conversion นี่คืออันที่ 4 แล้วเนาะ brand awareness อะไรอีก traffic apps promotion นะครับ แล้วก็ engagement อันที่ 5 นะครับ อันที่ 5 เราเรียกว่า leads นะครับ leads ของเดิมเนี่ยเขาเรียกว่า lead generation นะครับ ในของเดิมของ Facebook คำว่า lead gen ก็คือกดแล้วก็มี pop up แบบฟอร์มขึ้นมาแล้วก็ลงทะเบียนในนั้นเลย ของใหม่คำว่า leads ของ Facebook จะรวม 3 objective เดิมเข้าไปนะครับ คือ lead generation แบบเดิม message นะครับ คือทักแชทแต่ว่าทักแชทเสร็จแล้วเป็น pop up เพื่อจะเก็บ lead ได้นะครับ แล้วก็ conversion ที่เป็น lead เช่นการลงทะเบียนในเว็บไซต์ เนาะแปลว่า lead แบบใหม่จะรวมคือ Facebook เขามองในเชิงของ ผมใช้คำว่า business objective มากขึ้นนะครับ ของเดิมมันเป็นการมองในลักษณะของFacebook Objective คือเครื่องมือของ Facebook แต่ตอนนี้เขามองถึงผลลัพธ์จริงๆว่าคำว่า lead ธุรกิจเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยคำว่า lead เนี่ย เวลาเราทำงานในแวดวงอสังหา แวดวงรถยนต์ แวดวงขายประกัน หรือว่าแวดวงการตลาดเนี่ยคำว่า lead ก็คือ คนแปลกหน้าที่เปลี่ยนกลายมาเป็น ว่าที่ลูกค้าใช้คำนี้แล้วกันนะ คนแปลกหน้าที่เปลี่ยนมาเป็นว่าที่ลูกค้า คือเรามีชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทร เราก็เลยเก็บข้อมูลลงทะเบียนในเว็บไซต์เราเลยเรียกเขาว่า lead ถ้าเรามาเก็บใน Facebook เราเรียกว่า lead generation และถ้าคนคนนั้นทักแชทไปแล้วได้ชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรเราเราจะเรียกเขาว่าอะไร ของเดิมเรียกว่า message เนาะของใหม่เราเลยบอกว่าไม่เอา อย่าไปทำให้มันซับซ้อน เรียกง่ายๆว่าถ้าเราได้ผลลัพธ์ที่เรียกว่าเป็น lead ของเราเนี่ย จะเกิดจาก lead generation เกิดจาก message หรือว่าเกิดจากตัวเว็บไซต์ conversion ที่เป็น lead เรานับเรียกว่า lead ทั้งหมด อันนี้คือ Facebook เรียกเนาะ เป็น objective ที่ 5 นะครับ ส่วน objective ที่ 6 เขา grouping ใหม่นะครับ ใช้คำเข้าใจง่ายๆเลยคือคำว่า sales นะครับ มันไม่เคยมีเลยคำว่า sale ใช่ครับคำเดิมมีนะคำว่า sale อยู่ในคำว่า catalog sales แต่ตอนนี้ Facebook grouping คำว่า sale ใหม่เป็น 3 แบบครับ 1 ก็คือ catalog sale เข้าใจเนาะ2 ก็คือ store traffic หมายความว่าอะไร ขายได้ที่หน้าร้านเราเรียกว่าเซลล์ไปเลย และอันที่ 3 conversion ที่เป็นลักษณะของพวก e-commerce นะครับ คือ add to cart แล้วขายได้จริงๆ 3 กลุ่มนี้ Facebook เลยเรียกว่า sales แปลว่าอะไรครับ ผมอธิบายในเชิงของคำว่า conversion ก่อนนะ conversion ของเดิมเนี่ยมี conversion แบบที่เป็น engagement conversion แบบที่เป็นเว็บไซต์ลงทะเบียนหรือที่เรียกว่า lead conversion แบบที่เรียกว่าเป็นสร้างยอดขายใน e-commerce เขาบอกไม่เอา อย่างนั้นเราเปลี่ยนไปเลยนะ conversion ที่เป็น engagement ไปเรียกเลยว่าเป็น engagement conversion ที่เรียกว่า lead ไปเรียกเลยว่าอยู่ในกลุ่ม lead conversion ที่เป็นการเพิ่มยอดขาย e-commerce add to cart ทั้งหลายเนี่ยไปเรียกเลยว่าเป็น sales เวลามอง objective จะได้รู้ชัดๆว่าตกลงแล้ว CEO ต้องการอะไร ต้องการ sales ซึ่ง sales ในที่นี้มี 3 แบบนะ ขายที่หน้าร้าน Facebook ช่วยได้นะ เรียกว่า sales ขายผ่าน Catalog Sale คือเป็นเว็บไซต์ e-commerce Facebook ช่วยได้นะ ดึงได้ว่าดึงสินค้าในเว็บไซต์ออกมาทำโฆษณาใน Facebook ช่วยได้นะ หรือ 3 เป็น conversion sales ก็คือเป็นการ add to cart นะครับ ไม่ได้ดึงสินค้าขึ้นมานะ แต่ว่ามีวัตถุประสงค์ที่ค่อนข้างชัดเจนในการเพิ่มยอดขาย เราจะเรียกว่าเซลล์สรุปอีกครั้งนะครับว่า 6 objective ใหม่มีอะไรบ้าง ง่ายๆนะครับ ของเดิมก็คือ awareness รวม brand awareness กับ reach เข้าไป 1 นะ 2 คือ traffic นะครับ เหมือนเดิมเลย traffic คือคลิกไปที่เว็บไซต์ 3 ก็คือ app install เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น app promotion 4 เรียกว่า engagement นะครับ รวม video view รวม engagement รวม message แล้วก็รวม conversion 5 เรียกว่า lead นะครับ lead ก็คือได้มาซึ่งรายชื่อลูกค้ากลุ่มเป้าหมายแล้วกันเนาะ รวมส่วนที่เรียกว่า lead gen message conversion และสุดท้ายครับ sales คือ catalog sales store traffic แล้วก็ตัว conversion นี่คือการจัดกลุ่มใหม่นะครับ ซึ่งน่าจะเห็นผลชัดๆเนี่ย ผมเข้าใจว่าต้นปีหน้า ปีนี้เนี่ยผมเข้าใจว่า Facebook จะค่อยๆ roll up นะครับคำว่า roll up ของ Facebook ก็คือจะทยอยค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นบางคนยังเห็นเหมือนเดิมเลยนะครับ ที่ผมพูดมาเนี่ย คุณมิ้นไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงเลย เขาไม่ได้เปลี่ยนทุกคนครับ เขาจะทยอยนะครับ Facebook จะเรียกว่า beta version ดูว่าเปลี่ยนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมเข้าใจว่า AI ของ Facebook เริ่มฉลาดไปอีกเลเวลหนึ่ง ก็เลยมีการมาจัดกลุ่ม objective ใหม่ แต่คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้โดยทั่วๆไปที่เราทำงานกับ Facebook นะครับ เราจะเห็นผลประมาณแบบ full loop เลยเนี่ยประมาณ 6 เดือนนะครับ บางทีก็ 8 เดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบ 100%นะ เพราะฉะนั้นนับจากตรงนี้ เข้าใจว่า quarter 1ปีหน้านะครับจะเห็นผลชัดๆ อย่างไรก็ดีผมมาอัปเดตก่อนทุกคนจะได้เข้าใจเผื่อบางคนไปเจอแล้วแบบ เฮ้ยทำไมเรียน Facebook กับผมแล้ว Objective มันไม่เหมือนกันนะครับ หลักการเหมือนเดิม ผมถึงบอกว่าเวลาจะเรียน Facebook Ad อย่าเรียนวิธีการนะครับ ให้เรียนหลักการก่อน คุณจะได้เข้าใจ นอกจากนั้นครับ Facebook มีการจัดโครงสร้างใหม่ ไม่ว่าคุณจะเลือก Objective อะไรก็ตามนะครับ เรียกว่าส่วนใหญ่ของ Objective หรือวัตถุประสงค์ที่คุณเลือกเนี่ย จะถูกบังคับให้เลือกสิ่งที่เรียกว่า conversion location ตอนแรกผมอ่านผมเข้าใจผิดคำว่านึกว่า conversion location คือ เอ้า conversion เกิดที่ไหน เกิดที่กรุงเทพ ไม่ใช่นะครับคำว่า conversion location ของ Facebook ในนิยามที่จะทำใหม่นี้นะ คือพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นในช่องทางไหน ใช้คำว่าช่องทางไหนเนาะ เช่นนะครับ ในช่องทางเว็บไซต์ ในช่องทางแอป ในช่องทาง Messenger ในช่องทาง Instant Form หรือว่าในช่องทาง phone โทรศัพท์ พูดง่ายๆว่า conversion location ก็คือ touch point touch point คือจุดที่ลูกค้าเนี่ยเขามามีปฏิสัมพันธ์กับคุณบนโลกออนไลน์ ในโลกโซเชียล ในพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย หลักๆมันมีอยู่แค่ 3 จุดนะครับ จุดที่ 1 ก็คือในโลกโซเชียลของ Facebook เช่นเกิดขึ้นในช่องทาง Messenger เกิดขึ้นในช่องทาง Instant Form หรือว่า Lead Generation Form ในชื่อเดิม อันนี้กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 ก็คือเกิดขึ้นในเว็บไซต์นะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันนะครับ คือ Asset ที่คุณมี นี่กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 ก็คือเกิดขึ้นบนโลกออฟไลน์ เช่นโทรศัพท์หรือว่า phone นะครับ ซึ่งอันนี้ Facebook ยังไม่ได้ list ออกมา detail นะครับว่า conversion location จะมีอะไรให้เลือกบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะบังคับให้เลือก เพื่ออะไรครับ เพื่อระบบ AI ของ Facebook จะได้เข้าใจลึกขึ้นว่า Objective ที่เลือกนี้มันไปเกิด conversion location บนพื้นที่ไหน โจทย์คืออย่างนี้ครับ ถ้ามันไปเกิดขึ้นบนพื้นที่เว็บไซต์ แล้วลูกค้าเนี่ยปลายทางลูกค้าของคุณเนี่ยใช้ iOS 14.5 หรือ iOS 15 ขึ้นไปเนี่ย แล้ว Facebook มันไม่สามารถ tracking ได้นะครับ มันจะเริ่มรู้แล้วว่าช่องทางนี้มันไม่ค่อยฉลาด แต่ถ้า Facebook มัน tracking ได้ในช่องทางของเขาเอง เช่นใน Messenger นะครับ ใน Instant Form เนี่ย เพราะว่าเขาเรียนรู้ได้ของเขาเองทั้งหมดนะ เขาก็จะฉลาดขึ้น เป็นไปได้ที่เขาอาจจะมาแนะนำคุณว่าลองเปลี่ยน อันนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะ ลองเปลี่ยนช่องทาง conversion location จากเว็บไซต์มาเป็น Messenger ไหม เพื่อจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น เมื่อ AI เขาฉลาดขึ้น step แรกคือเลือก conversion location step ที่ 2 ต้องเลือกคำว่า conversion event ครับ แล้วอะไรคือ conversion event conversion event นะครับ คือสิ่งที่คุณต้องการให้ลูกค้ากระทำบน location หรือบนพื้นที่ที่คุณดึงเขามา เช่นอะไร เช่นคุณบอกว่าคุณโฆษณาใน Facebook แล้วคุณอยากจะได้ lead นะครับ ดึงเขามาที่เว็บไซต์ เว็บไซต์คือ conversion location คำถามก็คือดึงมาไปที่เว็บไซต์แล้วอยากให้เขาทำอะไรล่ะนะครับ อีเวนท์ที่อาจจะมีให้เลือกนะครับ ก็คือ 1 ให้เขากรอก contact form ไง นี่คือ option แรกนะ กรอก contact form เป็นหนึ่งในอีเวนต์ 2. กรอก lead generation form ต่างกันยังไงล่ะ contact form บางทีขอข้อมูลเยอะไง ชื่อนามสกุล อีเมล เบอร์โทร topic subject โอ้โหอย่างกับ survey นะครับ ส่วน lead generation form ส่วนใหญ่จะข้อมูลน้อย เช่น ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษ นี่คืออีเวนท์ที่แตกต่างกันนะ ระหว่าง contact form lead generation form 3. Schedule นะครับ ก็คือนัดหมายนะครับนอกจากจะเข้ามาแล้ว อย่างเช่นสมมุติว่าเป็นธุรกิจคุณหมอนะกันเนาะคลินิก ต้องการดึงเข้ามาไม่ใช่ lead gen นะ อยากให้เขาเลือกวันเวลาที่เขาสะดวกเลยได้ไหม หรือว่า 4 เขาเรียกว่า submit คือทำอะไรไม่รู้อะแต่ต้องการให้คนกดปุ่ม submit form ให้ได้นะครับคำว่า conversion event ก็คือ action หรือสิ่งที่คุณต้องการให้ลูกค้ามากระทำเนาะต้องบอกงี้ก่อน conversion event ไม่ได้มีอยู่ในทุกๆ conversion location อธิบายให้เห็นภาพ ถ้าคุณเลือก location เป็น messenger ก็ดึงคนจาก Facebook Ad ไปที่ Messenger แล้ว ต้องเลือก Event อีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ Messenger ก็คือ Messenger เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook ดังนั้น Conversion Event เนี่ย ผมเสริมเองนะครับ เมื่อมันอยู่นอกแพลตฟอร์มของ Facebook เนี่ย Facebook จะเข้าใจมากขึ้นเมื่อมีรายละเอียดของพฤติกรรมที่คุณต้องการนะครับ คือต้องบอกงี้ในการซื้อโฆษณาแบบเดิมเนี่ย เวลาปัจจุบันนี้ครับ เวลาเราทำ conversion เราเรียกว่า conversion tracking เนี่ย การติด pixel อย่างเดียวเนี่ยยังไม่แม่นยำเพียงพอนะครับ pixel ที่เราติดเราเรียกว่า base pixel ดังนั้นเวลาเราทำงานให้กับลูกค้าผมเป็นทางเอเจนซี่เนาะผมจะต้องติด event pixel 2 อย่างเนาะ base pixel คือดึงคนจาก Facebook มาเพื่อจะมาที่เว็บไซต์ แล้ว Facebook จะได้รู้ว่ามาที่เว็บไซต์แล้วเขาอยู่ไหม ส่วน event pixel คือมาแล้วเขาอยู่ และเขาทำตามที่เราต้องการหรือเปล่า อันนี้แหละครับที่เขาเปลี่ยนผมเข้าใจว่า Facebook อยากจะทำให้มันง่ายขึ้น ก็คือไม่ต้องไปเรียกอะไรแล้ว เรียกมันเลยได้ไหมว่าเป็น conversion event conversion location คือพื้นที่ที่ลูกค้าจะถูกพาไป ไปแอป ไปเว็บ ไป Messenger ไป lead generation form หรือว่า instant form conversion event ก็คือพฤติกรรมที่ลูกค้าที่คุณอยากให้ลูกค้าคุณกระทำบนพื้นที่ที่คุณดึงเขามา พอจะเห็นภาพนะ สรุปง่ายๆนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของ Facebook ในครั้งนี้นะครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชื่อเรียก objective นะครับหรือว่าวัตถุประสงค์เดิม จากเดิม 11 ชื่อเรียกนะครับ 11 objective จาก grouping ใหม่เป็น 6 objective โดยที่มีการจัดกลุ่มวัตถุประสงค์ตามที่ผมได้อธิบายไปนะครับ เพื่อให้ผมเข้าใจว่า simplify หรือว่าเข้าใจง่ายขึ้นสำหรับคนที่ใช้งาน Facebook อยู่แล้วเนี่ย ผมเล่าแค่นี้คุณจะ get เลย 2 นะครับ จะมีการเรียกคำว่า conversion location คือพื้นที่ที่คุณจะดึงลูกค้าออกไปยังพื้นที่แพลตฟอร์มต่างๆ และเมื่อเลือก conversion location แล้วในบางวัตถุประสงค์คุณต้องเลือก conversion event ทั้งหมดนี้นะครับผมนำมาเล่าให้คุณฟังก่อน ไม่ต้องตื่นตกใจไปนะครับ ถ้าคุณเป็นสายเอเจนซี่คุณทำงานอย่างนี้บ่อยๆ ผมเล่าแป๊บเดียว คุณพอจะเข้าใจ ดังนั้นแคมเปญที่คุณกำลังรันโฆษณาอยู่ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ คุณรันแบบนั้นได้ คุณยังแก้ไขได้ คุณยัง duplicate cloning ขึ้นมาได้ถึงสิ้นปีนี้นะครับ แต่คุณจำเป็นต้องเรียนรู้สิ่งที่ผมเล่าเอาไว้ก่อน เพราะเมื่อมีการ launch แคมเปญขึ้นมาใหม่ คุณจะตกใจนิดนึงว่าคำนี้คืออะไรนะครับ ผมน่าจะนำเรื่องนี้มาสรุปให้คุณอีกครั้งหนึ่ง เมื่อมีการ official launch นะครับ ต้องบอกก่อนว่าที่เล่าทั้งหมดนี้นะครับ ข้อมูลเนี่ยมาจากเว็บไซต์ Facebook for Business นะครับ ผมเข้าไปอ่านแล้วมันก็จะมีเขียนว่า update to Ad Manager Objective ซึ่งยังไม่เป็นที่แพร่หลายนะครับ เพราะว่า Objective ที่ผมเล่าเนี่ยยังไม่ได้มีการปรับใช้งานจริงๆในทุก Account คนบางคนก็เลยไม่เห็น แต่ลูกศิษย์หลายคนเนี่ยส่งเข้ามาถาม ผมก็เลยรีบนำมาเล่าให้ทุกคนฟังก่อน หวังว่านะครับนี่จะเป็นอีกหนึ่งบทความ แม้ว่าคุณไม่ได้ซื้อ Facebook Ad แต่อย่างน้อยที่สุดคุณจะได้เข้าใจว่า อ๋อ คุณมิ้นเขามาเล่าเรื่องนี้ เพราะว่าเขาติดตามเรื่องนี้นะครับ และคุณอยากจะแนะนำลูกน้องทีมงาน เพื่อนๆที่สนใจทำความรู้ทางด้านการตลาดออนไลน์นะครับ รวบรวมตั้งแต่เรื่อง Data เรื่องการวางกลยุทธ์ เรื่องการซื้อโฆษณา เรื่องการวัดผล เรื่องการทำ PR เรื่อง Social Listening เรื่อง Social Engagement นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ผมทำงานอยู่จริงๆ และผมเอาประสบการณ์ผมเนี่ยมาย่อยให้ทุกคนฟัง ถ้าคุณอยากรู้เรื่องไหน อยากฟังเรื่องไหนเป็นพิเศษนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้ผมมิ้นท์ อุกฤษตั้งสกุลขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ